กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 นะคะ 101 ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover ค่ะ วันนี้เราคุยกันเรื่องของการวางแผนการเงินส่วนบุคคลนะคะ เราเคยคุยกันไปแล้วเรื่องของ 4% Rule แต่
อืม
ก็มีคนที่สนใจเขาก็ไปศึกษาเพิ่มเติมด้วยนะ วันนี้เอามาพูดอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกัน เผื่อคนที่เพิ่งจะมีโอกาสมาฟังรายการเราเนี่ย จะได้เข้าใจกันมากยิ่งขึ้น
ครับ คืออันเนี้ยมันเป็นแนวคิดที่เราเคยคุยกับน้องเบลเนี่ยน้องเบลชื่อจริงแกใช่ไหม
ปนัสฉันบุญยวัฒน์นะคะเจ้าของเพจ
เจ้าของไอ้ Min Details เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ก็ ตอนที่เราคุยกันเนี่ยมันคุยกันถึง concept ว่าระยะหลังๆเนี่ยคนเราเริ่มมีความคิดมันหมายถึงมนุษย์ทำงานทั้งหลายมนุษย์เงินเดือนทั้งหลายเนี่ยเราเริ่มมีความคิดเรื่อง
อืม ค่ะ
early retire
อืม
หรือ เกษียณเร็วอย่างที่ว่าแต่นี้การจะเกษียณเร็วได้มันต้องหมายความว่าเรามีอิสรภาพทางการเงินแล้วก็คือว่าเรามีเงินพอที่จะไม่ต้องทำงานมันก็
ค่ะ อืม เลี้ยงตัวเองในวันที่ไม่ต้องทำงานแล้ว
ไม่ต้องทำงานแล้วมันก็ยังอยู่ได้นะแล้วก็ให้ไอ้เจ้า passive income มันทำงานก็คือเงินที่เราเก็บไว้เนี่ย
ค่ะ อืม
มันทำงานต่อไปแล้วเราไม่ต้องทำงาน
อืม ค่ะ
นะ มันก็เลยมีแนวคิดไอ้ FIRE movement เนี่ยว่าเอ๊ะทำยังไงที่จะเกษียณเร็ว
อืม
โจทย์มันก็คือเราจะต้องเก็บเงินให้เร็วที่สุดให้ได้ก้อนหนึ่ง
อืม
แล้วหลังจากนั้นก็คือให้เงินก้อนนั้นนะมันทำงานแทนเรา
ค่ะ
ถ้าเราสามารถทำแบบนั้นได้เราก็ไม่จำเป็นต้องทำงาน เราจะเกษียณอายุเท่าไหร่
อืม
ก็แล้วแต่เรา
ค่ะ
ขึ้นอยู่กับเป้าหมายของเรา
ค่ะ
ว่าเราอยากจะเกษียณ
แล้วมีเงินใช้ต่อเดือนหลังจากเกษียณนั่นน่ะเดือนเท่าไหร่คุณภาพชีวิตคุณควรจะอยู่มาตรฐานไหน
ใช่ ใช่ ใช่ทีนี้มันก็เป็นแนวคิดง่ายๆที่ทาง คนที่เขาคิดเนี่ยชื่อไอ้วิลเลียมเบนเจนเนี่ยนะ
คุณวิลเลียม
อ่าอ่า ซึ่งก็เป็นงานวิจัยในปี 1994 นะฮะ
อืมค่ะ
ซึ่งอันเนี้ยเขาก็ดูในแง่ของไอ้ผลตอบแทนการลงทุนในสหรัฐแล้วเขาก็ใช้ตัวเลขอันหนึ่งที่เป็น benchmark เขาก็คือว่า หาทางไปลงทุนให้ได้ผลตอบแทนสัก 7%
อื
ต่อปี
มค่ะ
แต่เป็นค่าเฉลี่ยนะก็คือ
ค่ะ
7%ต่อปี
ค่ะ
แล้วก็โดยวิธีการนี้เนี่ยถ้าสามารถหาผลตอบแทนได้ 7%ในขณะที่เงินเฟ้อเฉลี่ยประมาณ 3%
ค่ะ
เขาก็บอกว่าโดยวิธีการนี้เนี่ยไอ้ส่วน 4%
ส่วนต่าง
ส่วนต่างนั่นแหละคือตัวเลขที่เราจะเอามาใช้ในแต่ละ
เดือนแต่ละปี
เดือนแต่ละปี เพื่อให้เงินต้นมันคงอยู่ไปเรื่อยๆ
ค่ะ
แล้วมันก็จะหมดไปช้าที่สุดเท่าที่จะช้าได้
อืม ยืดอายุเงินให้นานที่สุด
มันก็จะทำให้เราก็จะมีชีวิตอยู่หลังเกษียณไปได้เรื่อยๆทีนี้ไอ้จากทฤษฎีนี้มันก็เลยทำให้เกิดไอ้
โดยไม่ต้องกังวลว่าเงินจะหมดเมื่อไหร่
4% rule ขึ้นมา ก็คือบอกว่าเก็บเงินให้ได้ก้อนหนึ่งเอาไปลงทุนหาผลตอบแทนที่7เฉลี่ยสัก
ค่ะ ให้ได้ชนะเงินเฟ้อ
7%ถ้าได้เกิน 7%ยิ่งดี แต่ยังไงต้องพยายามให้ได้พอร์ตการลงทุนนั้นน่ะที่มีเนี่ยให้มันได้สัก 7% เราก็จะเอาเงินถอนออกมาใช้ได้แต่ละปีปีละ
อืม ค่ะ
4% 4%ไปเรื่อยๆ
อืม
เงินเนี่ยมันจะอยู่ยั้งยืนยงไปได้กว่าจะหมดเนี่ยราวๆปีที่ 73
หมายถึงอายุเราเหรอ
ไม่ไม่ไม่จากเม็ดเงินก้อนนั้นนะคือเอา 60นับไปอีก73ปี
อ๋อ
ซึ่งตอนนั้นเราตายไปแล้วล่ะ
อืม อืมอืมอืม
นะคงไม่มีใครอายุยืนยาวขนาดนั้น สมมุติว่าถ้าเราเกษียณ60นะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าบางคนบอกว่าฉันอยากจะ early retire ที่40 ก็บวก70กว่าเข้าไปนั่นแหละ
อืม อ๋อเงินจะไปหมดตอนคุณอายุ 100 กว่าปีนู่นน่ะอืม
อยาก early 50 ก็ ซึ่งมันก็เป็นทฤษฎีที่ ถ้าทำแบบนั้นได้ก็ดีสิวะใช่ไหมก็คือเราก็เกษียณเร็วได้
เออ
ไม่จำเป็นต้องรอ 60นะแล้วเขาก็จำลองตัวเลขให้ดูหมายถึงน้องเบลนะก็จำลองตัวเลขให้ดูว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเราเก็บเงินได้ตามที่ว่านี้เนี่ยมันจะสามารถ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทำอย่างที่ว่าได้จริงหรือไม่เนี่ยนะ
อืมแต่วิธีการนี้คือเริ่มออมได้เร็วเท่าไรก็ยิ่งดีเนาะเราก็จะไปถึงเป้าหมาย
ก็ต้องตามให้ถึงไอ้ตัวเลขนั้นนะฮะตัวเลขที่ซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายทีว่าตัวเลขมันสูตรมันคืออะไร
เออ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ไอ้ 4% rule เนี่ยเขาก็ทำตัวเลขให้เห็นว่าติ้งต่างว่าเราเก็บเงินก้อนมาได้ตอนเกษียณ5ล้าน
ค่ะ
5 ล้านบาทนะฮะสมมติเอายังเอาคงที่อายุ60ก่อน
อืม
สมมติ 60เก็บเงินมาได้5ล้าน
ค่ะ
ถ้าใช้กฎ 5% 4% rule เนี่ยนะคุณก็คือ5ล้านของ
4%
4%มันก็คือ 200,000
200,000 บาทต่อปีใช่ไหมที่คุณจะถอนออกมาได้ต่อปี
ต่อปี เพราะนั้นไอ้200,000 บาทก้อนแรกมันก็ถูกเอามาใช้ในปีที่1ถูกไหมฮะ
ค่ะ
ไอ้เงินส่วนที่2ที่เหลือ4ล้าน8เนี่ย อันนี้ก็เอาไปลงทุนโดย
ค่ะ
ถ้าเอาหลักของ ที่อเมริกาเนี่ยก็คือไปลงกองทุนรวมดัชนีเนี่ยก็
คำแนะนำลงทุนใช่ไหม
ค่าธรรมเนียมการจัดการก็ต่ำแล้วผลไอ้ total return ผลตอบแทนเฉลี่ยมันน่าจะได้เกิน 7% แน่ๆ
ได้แน่ๆนะ
เพราะนั้นโดยวิธีการนี้เนี่ยเขาก็จำลองปีให้เราเห็นว่า
ค่ะ
ถ้าเราทำแบบนี้เนี่ยนะก็คือสมมติปีที่1เรามี5ล้าน
ค่ะตั้งต้นไว้5 ล้าน
เราถอนมาใช้200,000ใช่ไหมฮะแล้วเราก็ปล่อยไอ้4ล้าน8ของเราเนี่ยให้มันไป
ค่ะ 200,000แรก
หาผลตอบแทน
ค่ะ
พอถึงสิ้นปีขึ้นปีที่2เนี่ยไอ้ผลตอบแทนที่ 7%เนี่ยมันก็จะทำให้เงิน
ค่ะ
ต้นเรากลับมาที่ 5,136,000
อืม
แล้วพอปีต่อมาเราก็เบิกมาใช้ 4%
ค่ะ
แต่ในนี้มันมีเงินเฟ้อ 3% ก็คูณ
ค่ะ
3% เข้าไป
ค่ะ
มันก็จะเบิกมาใช้ 206,000 นะฮะ
อืม ค่ะ
ไอ้ 206,000 ก็จะทำให้ไอ้เงิน5,136,000
ค่ะ
ณปี
ปีที่สอง
ขึ้นปีที่2เนี่ย
ค่ะ
มันก็จะลดลง แต่ว่าขณะเดียวกันมันก็ให้
อืม
return เรากลับมา 7% เพราะนั้นพอขึ้นปีที่3เราก็จะมี
อืม เงินต้นขึ้นมาอีก
5,275,100
ค่ะ
แล้วพอขึ้นปีที่3เราก็เบิกมาภายใต้สูตร 4% Rule เหมือนกัน
ค่ะ
ก็จะเบิกมาใช้อีก 212,180
เยอะขึ้น
ก็คำนวณแบบเนี้ยไล่เรียงไปเนี่ยปรากฏว่าคำนวณดูแล้วเนี่ยเราจะอยู่ไปได้จนถึง 73 ปี หลังเกษียณนะ
อืม ค่ะ บวกไปอีก 73
เงินถึงจะเริ่มติดลบ
อ
เพราะว่าในืปีสุดท้ายเนี่ยปีที่
ม
72 เนี่ย
ค่ะ
เราจะเหลือเม็ดเงินอยู่ 942,130 แต่เราต้องเบิกมาใช้ตกประมาณ 1,630,000 มันก็จะติดลบแล้ว
ค่ะ ติดลบอยู่700,000 กว่า
ซึ่ง ในทางอันนี้ในทางทฤษฎีแต่ในทางปฏิบัติป่านนั้นก็คือเราเป็นปุ๋ยไปแล้ว
หรือเราอาจจะเกิดมาอีกแล้วสองชาติหลังจากนั้นก็เป็นไปได้งั้นก็แลดู
ฮะ
safe มากเลยสิถ้าใช้กฎนี้มาใช้คำนวณ
ถูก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  ทีนี้
หาความ
ทีนี้ไอ้จากกฎนี้แหละมันก็เลยทำให้คนมาคิดว่ามันไม่จำเป็นต้องรอ60เนี่ยคือเราบอกว่า60ถ้ามีแบบนี้เราใช้แบบนี้เราจะอยู่ไปได้อีก72ปีสบายๆแล้วก็ที่คำนวณให้ดูจากตัวเลข5ล้าน
เออค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่คำถามมันย้อนกลับมาบอกเฮ้ยก็ไม่เห็นจำเป็นต้องเป็น60 ทำไมเราไม่เอามาเป็นเป้าหมายชีวิตเราล่ะ
อา ไม่ เริ่มตั้งแต่ตอนนี้
เช่นเราบอกว่าเราอยากจะเกษียณ 50แล้วเราบอกว่า
ค่ะ ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่อะ ใช่ไหม
จะอายุเท่าไหร่ช่างหัวมัน คือเราตั้งใจไว้เลยว่าสมมตินะฮะว่าเราอยากจะ
อืม
early retire เร็ว
อืม
เราบอกว่าฉันอยากจะเกษียณ50
อืม
โจทย์ที่เราต้องคิดเพื่อเป็นเป้าหมายการเก็บเงินเราก็คือว่าเราจะใช้เดือนละเท่าไหร่
อยากใช้เงินเดือนละเท่าไหร่อืม
ทีนี้สมมุติว่าเราบอกว่าอ่ะฉันอยากจะใช้50,000 ณ
เดือนละ 50,000
ตอนอายุ50สมมติตอนนี้อายุ30
ค่ะ
คำนวณย้อนกลับแล้วว่าภายใต้เงินเฟ้อ3%เนี่ย
อืม
ตอนนี้เนี่ยติ้งต่างว่ามัน ชีวิตที่เราจะอยู่ได้ตกประมาณ 35,000แต่เราบอกว่าเฮ้ยมันอีกกี่ปีละอีก20 ปีคำนวณเงินเฟ้อใส่เข้าไปเนี่ย
ค่ะ อีก 20 ปี ค่ะ
สมมุติผมคิดเร็วๆให้แล้วกันว่าสมมุติว่าณตอนนั้นเราควรจะต้องมีเงิน
อืม
เดือนละ50,000
อืม
วิธีคิดเขาก็คือว่า 50,000คูณ12เท่ากับปี
ค่ะ
เท่ากับ600,000 บาท
อืม
คูณไปเลย25เท่า
คูณ25เท่าเลยนะ
600,000 บาทคูณ25เท่าเท่ากับ15ล้าน เพราะฉะนั้นตอนณวันนี้สมมติคุณอายุ
อายุ30
30 แล้วคุณตั้งเป้าจะ Early Retire 50 ด้วยการณวันนั้นเนี่ยใช้เงินเดือนละ 50,000 สมมติคำนวณแล้วนะว่าเท่ากับ 50,000 โดยคำนวณว่าที่
ใช้เงิน เดือนละ 50,000 ค่ะ พอแน่พอแน่50,000ว่าอย่างนั้น
30 วันนี้แล้วบวกเงินเฟ้อไปเรื่อยๆ
อืม
สมมติตัวเลขที่ 30,000 ก็แล้วกัน
ค่ะค่ะ
ก็ไปถึงตอนอีก 20 ปีก็ตกประมาณ 50,000 เนี่ย
ค่ะ
50,000 ตอนเราเกษียณเนี่ยเราบอกเราโอเคเราอยู่ได้
อาอยู่ได้
นะฮะ 50,000 เนี่ยเราก็เอาทำเป็นปีก็กลายเป็น 600,000 แล้วคูณด้วย
ค่ะ
25 เท่า
อืม
อันนั้นคือโจทย์ที่คือคุณจะต้องมีเงิน
อืม
ณตอนอายุ 50 ให้ได้ 15 ล้าน
ก้อนนั้นคือ15ล้าน
ฮะ
มาแล้วตัวเลข
แล้วพอ 15 ล้านปั้งปุ๊บก็เอา 15 ล้านเนี่ยไปลงทุนต่อให้ได้
ต่อ
7% แล้วเบิกมาใช้ 4% ทุกปี
อืม ทุกปี ทุกปีไปเรื่อยๆอืม
คุณอยู่ไป 73 ปี และไอ้ทฤษฎีนี้ก็แปลกอีกอย่างหนึ่งว่า ถ้าสมมุติว่าในปีแรกนะ
ค่ะ
ปีแรกของการเกษียณเนี่ย
ค่ะ
คุณไม่ใช้เงินก้อนนี้
อืมๆ
คุณเอาเงินเท่าไหร่ 15 ล้านเนี่ยไปลงทุนให้ได้ผลตอบแทน 7% มีเงินอีกก้อนหนึ่งไว้สำหรับจะใช้
15 ล้านเนี่ย อืม
ในปีแรก
ในณปีแรกก่อนโดยที่ไม่ไปยุ่งกับ 15 ล้าน
ไม่ไปยุ่งกับนี้ สมมติว่ามี 600,000 ก็คือมี
ค่ะ
15 ล้าน6แสน
ค่ะ
6แสนแรกใช้ปีนี้ก่อน ปีที่เกษียณ
อืม อืมๆๆค่ะ
ไอ้600,000เนี่ยใช้ไป แล้วเอา 15 ล้านไปลงให้ได้ผลตอบแทน 7% อันนี้คือ
อืม
ไปได้เรื่อยๆนะฮะ
อสงไขยเวลา
อสงไขยเวลา มันก็แปลกเหมือนกัน
โอ้ อืม
เพราะว่าในระยะเวลา1ปีไอ้เงิน 15 ล้านที่มันให้ผลตอบแทน 7%เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นตัวช่วยที่ทำให้สามารถอยู่ไปได้อีกยาวมาก
ได้อีกยาวเลยล่ะเอออันนี้แต่ถ้าคนที่บอกโอ๊ยฉันก็ไม่มีเงินนอกเหนือจาก15ล้านอะเก็บแล้วคุณก็ไปเจียดมาจาก15ล้าน
ใช่ก็อันนั้นก็ 72 ปี
เอามาใช้ 600,000 ใช่ก็จะเวลาน้อยลง
ทีนี้มันก็ ถ้าเราคำนวณแบบนี้ก็ง่ายๆแล้วว่าสมมติคุณน้องเล็กอยากจะ
อืม
คิดคำนวณอายุเท่าไหร่ตอนนี้ช่างหัวมัน แต่เราคิดว่า
คุณภาพชีวิตฉันตอนนั้น
เอาหน้าคุณภาพชีวิตตอนอายุ สมมติว่าอยากเกษียณ
50เหมือนตัวอย่างนั่นแหละอะ
สมมติอยากเกษียณ50พอละ คิดคำนวณแล้วว่าเอ๊ะตอนที่ฉันอายุ50ฉันใช้เงินเดือนละเท่าไหร่ดี
อืม
ถ้าคุณเล็กบอกว่าอยากจะใช้เงินเดือนละ 50,000หาไว้15
ค่ะ
ล้าน ตอน50
น่า
ถ้าบอกว่าไม่ไหวไว้15 ล้าน บอกว่าเอางั้นใช้40,000
เออลดลงมาหน่อยได้ไหมเออ
ก็ 12 4 48คือ480,000คูณ 25โครมเข้าไป
ค่ะ เท่าไร
12 ล้าน
โอ้น้อยลงมา3ล้าน
ถ้าบอกเฮ้ยไม่ไหว12 ล้านก็ไม่เอา เอา30,000แล้วกัน
<chuckles> คุณภาพชีวิต30,000
ซึ่งตอนนี้สมมุติอายุ35ก็อีก 15 ปีเพราะนั้นถ้า30,000นี่ก็คือณวันนี้เท่ากับประมาณสัก20,000กว่าบาท
ค่ะ ค่ะ อืมๆๆอืม
24,000อะไรแถวเนี้ย
อาๆหักเงินเฟ้อไปอะเนาะ
ทีนี้ถ้าสมมติว่าณตอนอายุ50บอก30,000พอชัวร์
อยู่ได้
อยู่ได้
อืม
ตัวคนเดียวใช้จ่ายเนี่ย
อืมต้องเก็บเท่าไร
ก็ 12 3 36 360,000
อืม
คูณ25โป้งเท่าไหร่9 ล้าน
9ล้านก็ปาดเหงื่ออีกอยู่ดี
นะเพราะนั้นมันก็จะเป็นเป้าหมายของการวางแผนเพื่อเกษียณได้
อืมอืม
โดยไม่ต้องไปสนใจด้วยซ้ำว่าเฮ้ยจะเกษียณคือสิ่งที่เราต้องคิดคือเราอยากจะเกษียณเร็วขนาดไหน
ค่ะ อืม
คือมันมีข้อคิดที่ชวนคิดมากนะว่าถ้าสมมุติว่าคุณตั้งเป้าว่าเอา50เลิกทำงานละ
ค่ะ อายุ50 ฉันจะไม่ทำงานแล้ว
ซึ่งผม ว่าเลยตรงนั้นมาแล้วแต่สมมุติว่าคุณบอกว่า50คุณจะเลิกทำงานอยากชิวๆแล้ว
อืม
แล้วคุณคำนวณเสร็จสรรพเรียบร้อยบอกว่าเอาอยากใช้50,000เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เท่ากับคุณต้องหา15ล้านใช่ไหม
อืม
แต่ประเด็นมันก็คือว่าถ้าเราทำไปถึงเป้าหมายนั้นได้
อืม
15ล้านเนี่ย เวลาที่เหลือนี่เราไม่ต้องทำงานนะ
อืม
เพราะนั้นมันถึงเป็นแนวคิดไอ้ที่เขาเรียก FIRE movement
ค่ะ
ว่าเฮ้ยมันจบเลยนะ
อืม
ชีวิตเราสบายๆเลยนะเพราะว่าไม่ต้องทำงานแล้ว
ค่ะ ยอมเหนื่อย
เงินมันทำงานให้เราแล้ว
ยอมเหนื่อยนะตอนเนี้ยตอนอายุ35
ใช่
ระยะวิ่งจะไปถึงอายุ50 15 ปีตรงเนี้ยเก็บให้ได้หามาให้ได้15ล้าน
15 ปี ถูก อืม
อืม
นะ
อ่ะไปเดี๋ยวซื้อ
แล้ว ก็ไปคำนวณให้ดีว่าเฮ้ยณ ชีวิตที่เราต้องการณบัดนาวเนี่ยเช่นสมมุติเราบอกว่าเราอายุ35แล้วเราบอกว่าเราคิดว่าเรา50,000วันนี้สมมุติเราบอกว่าเราอยากมีคุณภาพชีวิตเท่ากับ 50,000 วันนี้
ค่ะ อืม อืม คุณภาพชีวิตที่ 50,000 บาทณวันนี้
ก็ต้องคูณ3%ไปก่อนนะว่าด้วยไออัตราดอกเบี้ยทบต้นเงินเฟ้อเนี่ย
อืม เงินเฟ้อ
อีก15ปีข้างหน้าเนี่ยไอ้50,000เนี่ยมันจะเท่ากับกี่ตังค์
มูลค่ามันจะลดเหลือเท่าไหร่คุณภาพชีวิตจริงๆนะตอนนั้นน่ะ
ไม่มันจะเท่ากับเม็ดเงินที่เราต้องเตรียม มันจะเพิ่มไม่ใช่ลด
อืมๆ
เพราะว่าจาก50,000ณวันนี้พอบวก3% 3%ทบต้นไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะเกิน50,000ไปแล้ว
ค่ะ
สมมติ15ปี3% 10 10เดี๋ยวนะถ้าเอากฎ72ก็คือกี่ปีวะ เอา3หาร72 3 2มัน20กว่าปี
ค่ะ
เพราะนั้นอันนี้ก็คือจะขึ้นมา น่าจะใกล้เคียงกับที่ผมว่าก็คืออาจจะ
อา 24
นะฮะเพราะฉะนั้น
อืม
โดยวิธีการที่บอกเนี่ยเราจะสามารถกำหนดเป้าหมายเราได้
อืม
คือเราแค่รู้ให้ได้ว่าเราอยากใช้เงิน ตอนสมมุติเรากำหนดหลักไมล์เราว่าเราอยากจะเกษียณสมมุติเป็น 60เราก็กำหนดหลักไมล์แล้วว่า60 แล้วเราก็มาคำนวณว่าอยากใช้เงินณตอนนี้เนี่ยสมมติ30,000ก็คูณ
อืม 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 หลัง เงินเฟ้อไป 3%
อัตราเงินเฟ้อ 3%ไปอีก30ปีสมมุติเราอายุ 30นะ
ค่ะ
แล้วเราก็จะไปเจอว่าณตอนนั้นน่ะเราต้องมีเงินต่อเดือนเท่าไหร่
จริงๆเท่าไร
แล้วก็คูณปีเข้าไปแล้วก็คูณด้วย25เข้าไป
อืม
เราก็จะรู้ว่าเราต้องมีเงินตอน60เท่าไหร่
อืมๆๆค่ะ
มันก็จะเห็นชัดขึ้นอันนี้คำถามยากต่อมามันก็ย้อนกลับมาว่าเอาพอเห็นแล้วเนี่ยสมมติว่าจะเกษียณใช้เงิน50,000
ค่ะ
ภายใต้กฎ 4% rule เท่ากับต้องมี 15 ล้าน มันจะทำให้ได้ 15 ล้านได้ยังไง
ก็เป็นอีกตำราเล่มหนึ่งละวิธีการเก็บเงินตอนอายุเท่านี้
อ่า ฮะ
คุณจะถึงหลักไมล์ของคุณ15 ล้าน
ฮะ
เอาเงินไปทำอะไรดีอันนั้นก็เป็นอีกตำราหนึ่งแล้วเนาะ
อ่า มันก็ back กลับเป็นช่วงๆได้อีกว่า
ค่ะ
ถ้าคุณต้องการให้สมมุติว่าคุณต้องการมี 15 ล้าน
ค่ะ
โดยทฤษฎีกฎ 72 เนี่ยนะฮะ มันก็หมายความว่าเงินเราจะเพิ่มขึ้นเท่าตัวหนึ่งขึ้นอยู่กับอัตราผลตอบแทนกับระยะเวลา
อืม
นะฮะ เพราะนั้นถ้าสมมุติว่าเราบอกว่าเราอยากมี 15 ล้านตอนติ้งต่างนะ 10 ล้านตอน
ค่ะ
60 นะฮะ
อืม
เราจะต้องมีภายใต้ไอ้ 4% rule เนี่ย ทีเนี้ยเราก็มาคำนวณต่อได้ว่าเป็นชั้นๆไปว่า
ค่ะค่ะ
ถ้าเราสามารถจะเอาเม็ดเงินระหว่างจากก่อนถึง 60 เนี่ยไปลงทุนให้ได้ผลตอบแทนสัก
อืม
7%เนี่ย
อืมอืมอืม
มันจะเงินมันจะงอก2เท่าได้เท่าไหร่ใช่ไหมก็คือ
ค่ะ
เราก็เอา 7 หาร 72 มันก็ตกเท่าไหร่
ค่ะ
7 7 1 7 ก็ราวๆ10 ปี มันก็คือ
อืม
10 ปีเงินจะงอกเท่าหนึ่งภายใต้ผลตอบแทน 7% เราก็
อ๋อ ค่ะ
back กลับว่า เพราะฉะนั้นถ้าเราจะมี 15 ล้านตอนอายุ 60 ภายใน
ค่ะ
10 ปี ถอยกลับไปที่อายุ
อืม
50 เราควรจะต้องมีเงินเท่าไหร่
อืมอืม
ก็คือมีเงินครึ่งหนึ่งของ 15 ล้าน
ก็คือสัก7 ล้าน
ก็คือใช่ สมมติว่า7เอา8ล้านก็ได้เป็นตัวเลขกลมๆ
อ่าอ่าอ่าค่ะ
ก็หมายความว่าตอน 50 ต้องมี 8 ล้าน
อืม แล้วเอาไอ้ 8 ล้านนี้
พอมี 8ล้านเนี่ยไปลงทุนเลย
เอาไปลงทุนต่อ
ให้มันได้ผลตอบแทน 7%ไม่ต้องมายุ่งกับมันเลยนะ
ค่ะ
พอผ่านไป 10 กว่าปี
ค่ะ
เงิน 8 ล้านมันก็จะงอกมา 15 ล้านกว่า
เป็น 15 ล้านกว่าอืม
ภายใต้ไอ
กด 72 ก่อนใช่ปะ
ผลตอบแทน 7%เนี่ย มันจะงอกมา
ค่ะ
2 เท่า
อืม อืมอืมเข้าใจเข้าใจ
นึกออกไหม ทีนี้ถ้าบอกว่าเฮ้ย50ต้องมี 8 ล้าน แต่ตอนนี้ฉันอายุ 30ก็คุณก็
อืม
back กลับไปอีกว่าเงินมันงอก 2 เท่าใช่ไหมถ้าภายใต้กฎ
อืม
7%เหมือนเดิมเนี่ย
ค่ะ
ภายในระยะเวลา 10 ปี เมื่อกี้เราบอกว่า 8 ล้าน แล้วก็ back กลับสิว่าภายใน 10 ปีเท่ากับเราต้องมี 4 ล้าน
อืม
เพราะฉะนั้นตอน 40 ต้องมี
ค่ะ
4 ล้าน
อืม
ถ้า 40 มี 4 ล้าน
ค่ะ
4 ล้านนี้ไปลงทุน 10 ปี
อืม
ภายใต้ผลตอบแทน 7%จะงอกมาเป็น
ค่ะ
8 ล้าน
ค่ะ
แล้ว 8 ล้านนี้ต่อไปอีก 10 ปีภายใต้การลงทุนผลตอบแทน
อืม
7% 8 ล้านจะงอกมาเป็น 15 ล้านเกษียณที่
อืม
15 ล้านใช้กฎ
อืม
4% rule เอามาใช้จบ
เอาไปลงทุนต่อให้เงินมันทำงานไปเรื่อยๆเรื่อยๆของมัน
อ่า ฮะ ฮะ ฮะ
7%นี้ต้องได้อยู่แล้วอะเนาะ
ฮะ
ณปัจจุบันนี้
ก็
เน้นระยะยาวนะคะ
ค่าเฉลี่ยของผลตอบแทนที่เขาคิดไอ้ total return ไงเขาก็บอกว่าถ้าไปลงทุนในพวกกองทุนดัชนีเนี่ย
ค่ะ
ค่าเฉลี่ยเนี่ยมันน่าจะได้ที่ประมาณ 7%ต่อปีนะฮะ
อืม ค่ะมันอาจจะมีบ้างบางปีที่มันตก
อ่า
ไปต่ำกว่า7แต่บางปีถ้ามันสูงกว่านั้นก็ถัวเฉลี่ยแต่ว่าตัวเลข7%เป็นไปได้
ฮะ ฮะ ฮะอืม
อืมค่ะ ลองคิดคร่าวๆดูลองถามตัวเองว่าคุณภาพชีวิตของฉันในวันที่ฉันไม่มีแรงทำงานแล้ว
ทีเนี้ย ทีนี้ที่ผมอธิบายเนี่ยภายใต้ สูตรสมมติฐานที่เราเป็นตุ๊กตาว่ามาเนี่ยเราบอกว่าเฮ้ย เกษียณ60เราจะมีเงินสัก15ล้านแล้วใช้กฎ 4% rule เอามาแล้วก็ระหว่างนั้น
ค่ะ
ลงทุนให้ผลตอบแทนที่ 7%เราจะอยู่ไปได้เรื่อยๆแล้วถูกไหมฮะก็คือ60ต้องมี15ล้านเพราะนั้นก็คือเราก็แบ็กกลับมาว่าด้วยทฤษฎี72เนี่ยนะฮะก็คือผลตอบแทนกับระยะเวลาเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้าเราลงทุนที่ 7%เงินมันจะงอกเท่าหนึ่งภายในระยะเวลาเท่าไหร่ก็
อืม อืมอืม
เราก็คือถ้า 7%ก็คือเอา7หาร72ก็คือ 717 2ก็เป็นเศษใช่ไหมก็ตก10ปีกว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
เพราะนั้นถ้าเราคิดได้แบบนี้ปุ๊บก็หมายความว่าเอ้ยตอน50ถ้าเรามี8ล้าน เงินมันก็จะงอกเป็น15ล้านได้แล้วนี่
ภายใน10ปีข้างหน้า
แต่ถ้าเรา อายุ40เราหาได้4ล้านก็โอเคนี่ก็คือถ้าได้4ล้านก็เงินก็จะงอกมาภายใน10ปี
อืม
ตอนเราอายุ50เงิน4ล้านไม่จะกลายเป็น8
ค่ะ
พอเรา8มันก็จะกลายเป็น15ตอนหรือ16เนี่ยตอนอายุ60พอดีเพราะนั้นก็คืออายุ40เราก็คิดได้แล้วว่า
อืม ค่ะ
อายุ40เก็บเงินให้ได้
4 ล้าน
4 ล้าน
ให้กำลังใจทุกท่าน
เราก็จะมั่นใจเลยว่าเฮ้ยถ้าเรามีตามนี้4ล้านเนี่ยเอาไปลงทุนไว้เนี่ยเกษียณเราสบายแล้ว
อื ม โอ้
แล้วระหว่างนั้นตอนเราอายุ40เราก็ทำมาหากินของเราไปตามประสาไปเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะอย่าไปยุ่งกับเงินก้อนนั้น
ก็ใช้ แล้วได้เงินที่เราได้จากก้อนใหม่เนี่ย
อืม
ที่เป็นค่าลงค่าแรงเงินเดือนเราเนี่ยเราก็ใช้กับชีวิตเราเนี่ย
ค่ะค่ะ
ไปจนถึงอีก20ปีข้างหน้า
อืม ค่ะค่ะ
แต่เราไม่ต้องกังวลเงินเกษียณละ
อืมเพราะมีรอไว้อยู่แล้วอืม
เงินเกษียณเรามีแน่นอน ถามว่าแล้วเกิดตายก่อนเกษียณ
เออก็มรดกไป
ก็เงินก้อนนี้มันก็กลายเป็นมรดกไป
เออค่ะ นะตายก่อนแล้วเงินเหลือมันโอเคค่ะ
อืม
นะคะแต่ถ้าบอกว่าเงินหมดแล้วยังไม่ตายอันนั้นมันเดือดร้อนมากกว่าเนาะ
แต่นี้จะมาถามผมอีกว่าอ้าวแล้ว40จะมีเงิน4 ล้านได้ไงก็
อายุ 40
ระยะเวลาตั้งแต่คุณทำงานมาจนถึงอายุ40อ่ะก็หาทางเก็บเงินให้ได้สิ
อืม ค่ะเอาไปลงทุนอะไรก็เอาไปลงทุน
ฮะ
จะเทรดคริปโตก็แล้วแต่
คือมันก็ไม่ได้เป็นตัวเลขที่ท่านไล่เรียงให้ฟังนี่คุณว่าคุณเล็กว่ามันจะเป็นอะไรที่ยากไหมก็ไม่นะ
เออค่อยๆคิดเป็น step ย้อนมาทีละขั้นทีละขั้นนิดๆเอาที่กำลังเราพอไหวแต่เราต้องมีเพื่อนที่ชื่อวินัยอยู่กับเราไปตลอดรอดฝั่งนะคะ
อืมอืมอืม อืม อืม คือถ้าเราบอกว่า40เราต้องมี4ล้าน
ค่ะ
เราบอกว่าอ้าวงั้นถอยกลับไปงั้น30ฉันต้องมี2ล้านสิ
เออค่อยๆถอยไปให้เป็น
ถูกไหม ถ้า
step
ฉันมี 2ล้านตอน30ไอ้2ล้านนี้เอาไปลงทุน
สั้นๆอืม
ภายใต้ไอ้โฟไอ้7%ไอ้7กฎ 72เนี่ย10ปีเนี่ยมันจะกลายเป็น4ล้านพอ 10ปีต่อไปไอ้4ล้านกลายเป็น 8 พอ10 ปีต่อไป8ล้านกลายเป็น16ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็ไล่หลักไมล์เราได้แล้วว่า30
72 ค่ะ 8 ล้านทบขึ้นมา อืม ควรต้องมีเท่าไหร่อืม
มี2 ล้าน 40มี4ล้าน50ฉันจะมี8ล้าน
ค่ะ
พอ60ฉันก็จะมี16ล้าน
อืม
เพราะฉะนั้นก็คือตอนอายุ30หาให้ได้2ล้าน
อืม เอออันนี้เริ่มมีความเป็นไปได้
มันก็จะ ถูก
ตัวเลขมันน้อยลงมันก็จะเริ่มกำลังเราไว้นะ
เพราะฉะนั้น20ต้องมี1 ล้านถ้าคิดแบบนี้นะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เอามาฝากกันนะใครที่อยากจะฟังให้เข้าใจมากขึ้นฟังย้อนหลังได้นะคะติดตามกันได้ในเพจของ
ครับ
Money Makeover เนี่ยแหละวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ